เรียนดี กีฬาเก่ง เคร่งวินัย น้ำใจงาม เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางสาวสิตา ศรีบุญชู ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่าสักสามัคคี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพะเยาเขต1 นำเสนอรางวัลอันทรงคุณค่า สพฐ OBEC AWARDS ระดับชาติ ครั้งที่ 10 ปีการศึกษา 2563 สถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก ด้านบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านป่าสักสามัคคี ตั้งอยู่หมู่ที่ 12 ตำบลสีถ้อย อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนในปีการศึกษา 2563 จำนวน 50 คน มีครูบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 10 คน โดยมีนางสาวสิตา ศรีบุญชู เป็นผู้บริหารสถานศึกษา ยึดหลักปรัชญาการศึกษาที่ว่า ผู้เรียนทุกคนสามารถพัฒนาตนเองได้เต็มตามศักยภาพ เมื่อได้รับประสบการณ์จากการจัดการเรียนรู้ที่ดีและเหมาะสมในแต่ละบุคคล ดังวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า เป็นโรงเรียนส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน การออม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ใฝ่เรียนรู้คู่คุณธรรม นำสู่ประชาคมอาเซียน มีรูปแบบการบริหารจัดการที่ส่งเสริมทุกฝ่ายเข้ามามีส่วนร่วม เพื่อขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยใช้ Leader Model ดังนี้ค่ะ L Learn สร้างความตระหนัก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา พะเยาเขต1 มอบนโยบายการบริหารจัดการศึกษา จากนั้นโรงเรียนขับเคลื่อนนโยบาย โดยประชุมครูเพื่อสร้างความตระหนัก E Educational Development รักการพัฒนา ออกคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ตามโครงสร้างการบริหารงาน 4 ฝ่าย A Academic Advisor นำพาการเรียนรู้ โรงเรียนดำเนินการ SWOT วิเคราะห์สภาพปัญหาร่วมกัน จากนั้นจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา 3 ปี ปี 2563 ถึง 2565 จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี 2563 จัดทำ MOU บันทึกข้อตกลงร่วมกันระหว่างผู้บริหารและครู และจัดทำคู่มือการปฏิบัติงาน 4 ฝ่าย D Doing Monitoring สู่การนิเทศ โรงเรียนมีกระบวนการนิเทศภายในโดยครูวิชาการและผู้บริหาร และนิเทศกำกับติดตามตามปฏิทินการนิเทศ E Evaluation Device ขอบเขตการประเมิน สรุปผลการดำเนินงาน ประเมินผลโครงการ 4 ฝ่าย ตามแผนปฏิบัติการประจำปี 2563 และรายงานผลการนิเทศติดตาม R Reward เพลิดเพลินกำลังใจ ยกย่องชมเชยโดยมอบเกียรติบัตรเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ครูผู้สอน ที่มีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ปีการศึกษา 2563 สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ 3 กลุ่มสาระการเรียนรู้ มีค่าเฉลี่ยรวม 48.22 มีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนระดับชาติ NT ปีการศึกษา 2563 สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศทั้งสองด้าน มีค่าเฉลี่ยรวม 60.37 มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ปีการศึกษา 2563 สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ 2 สมรรถนะ มีค่าเฉลี่ยรวม 73.22 มีสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต1มาศึกษาดูงานด้านการบริหารจัดการ ผลจากการขับเคลื่อนการบริหารจัดการในโรงเรียนบ้านป่าสักสามัคคี โดยใช้ Leader Model ส่งผลให้เกิดคุณภาพด้านต่างๆ ดังนี้ 1. ผู้เรียนคุณภาพ นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม นักเรียนอ่านออกเขียนได้ นักเรียนคิดเป็นทำเป็น ส่งผลให้นักเรียนมีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ และได้รับรางวัลเหรียญเงินระดับชาติ กิจกรรมโครงงานคณิตศาสตร์ ประเภทบูรณาการความรู้ในคณิตศาสตร์ไปประยุกต์ใช้ 2. ครูคุณภาพ ครูมีการพัฒนาตนเองในวิชาชีพ จัดทำวิจัยในชั้นเรียน มีสื่อการสอนในการจัดการเรียนรู้ ส่งผลให้ได้รับรางวัล เสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ปีการศึกษา 2563 3. สถานศึกษาคุณภาพ โรงเรียนมีบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่สวยงาม มีการนำเทคโนโลยี DLTV มาใช้ในการบริหารจัดการ งานวิชาการ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ รางวัลอันทรงคุณค่า สพฐ OBEC AWARDS ระดับชาติ ปีการศึกษา 2562 สถานศึกษายอดเยี่ยม ประถมศึกษาขนาดเล็ก ด้านวิชาการ 4. ชุมชนคุณภาพ เป็นชุมชนต้นแบบ ระดับตำบล ระดับอำเภอ และระดับจังหวัด ส่งผลให้ได้รับรางวัลหมู่บ้านดีเด่น บ้านสวยเมืองสุข และรางวัลชนะเลิศ หมู่บ้านสะอาด ระดับจังหวัด ในฐานะผู้บริหารสถานศึกษา ข้าพเจ้าจะขับเคลื่อน Leader Model นี้ไปบริหารจัดการและพัฒนาสถานศึกษาให้เกิดคุณภาพยิ่งๆขึ้นไป ข้าพเจ้านางสาวสิตาศรีบุญชู ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่าสักสามัคคี สวัสดีค่ะ